เก่งวันละข้ออังกฤษสอบเข้าม .หนึ่ง วันนี้เราอยู่กันใน grammar ที่สนามสอบไหนก็มีแน่นอนค่ะ ก็คือเรื่อง tense นั่นเอง แต่ว่าเราจะเจอ tense ไหนเดี๋ยวเราลองดูกันค่ะ เขาบอกว่านะคะโจทย์เนาะ Yesterday I did a rainbow while I did to the department store อ่า yesterday คือเมื่อวานนี้เลยถูกไหมคะ เมื่อวานนี้ค่ะ ฉันทำไมเอ่ย ดูตรง choice นะคะ tense หลักของเราคือ see ถูกไหม ก็คือฉันเนี่ยเห็นอะไรคะ rainbow คือรุ้งกินน้ำถูกไหมคะ รุ้งเนาะ while คือในขณะที่ค่ะ I จุดๆแล้ว tense หลักของเราก็คือ drive ที่แปลว่าขับรถถูกไหมคะ ในขณะที่ฉันเนี่ยขับรถไปที่ไหนเอ่ย department store ค่ะ ก็คือห้างสรรพสินค้านั่นเอง เพราะฉะนั้นค่ะ เรื่องนี้เนาะ ถ้าเกิดแน่ ๆ ละ ยังไงจะต้องเป็น past แน่ ๆ เพราะว่าเป็นอะไรคะ yesterday คือเมื่อวานนี้ถูกไหม ต้องเป็น tense ที่ใช้กับอดีตก็คือตัว past นะคะ ในภาษาอังกฤษค่ะ เขาจะมีอยู่ tense หนึ่ง สอง tense ที่ไว้ใช้ด้วยกันนะคะ ในอดีตเนี่ย ก็คือจะเป็นตัว past continuous tense แล้วก็จะเป็น past simple tense ค่ะ ถ้าเกิดเขาอยู่ด้วยกัน สอง ประโยคเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ จะเป็นในลักษณะนี้ ก็คือมีเหตุการณ์หนึ่งค่ะ เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเลย คำว่าต่อเนื่องแน่นอนว่าจะต้องเป็น past con แล้วถูกไหมอ่า past con โครงสร้างคืออะไรคะ past con โครงสร้างคือ subject ค่ะ บวก was หรือ were เนาะ แล้วก็เป็นอะไรคะ เป็น verb ing ค่ะ ทีนี้ค่ะ เหตุการณ์หนึ่งในอดีตกำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องแบบนี้เลย แล้วอยู่ดีๆค่ะ มีอีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นเข้ามาแทรกค่ะอ่าเข้ามาแทรกแบบนี้ ซึ่งตรงนี้จะเป็น past sim ค่ะ ก็คือ subject verb สอง อันนี้เนาะ เราตัด choice ก่อนดีกว่าค่ะ อะไรเอ่ยบ้างที่เป็นเป็นปัจจุบันก็คือ choice A เนาะ ตัดเขาทิ้งไปเหลือ choice B choice C choice D ค่ะ เราจะเลือกยังไงดี choice B เนี่ยตัดไปเลยเนาะ เพราะว่าตัว have driven มันคือ present perfect ที่ทำไมเอ่ย พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตจนถึงปัจจุบัน แต่ว่าอันนี้เราพูดถึงอดีตอย่างเดียวเลย ก็คืออยากเล่านะคะว่าเมื่อวานเจอรุ้งไม่ได้มีไม่ได้มีเอ่อเอฟเฟกหรือว่าอะไรมาถึงปัจจุบันถูกไหม เพราะฉะนั้น choice B ก็ตัดค่ะ เหลือ choice C กับ D ทีนี้ค่ะอยู่ที่เราให้เราฝึกเนาะ อยู่ที่เราคิดแล้วค่ะว่าเราเนี่ยเจอสายรุ้งนานจนเราขับรถ หรือว่าเราขับรถไปเรื่อยแล้วเราเจอสายรุ้ง อะไรเอ่ยที่มันต่อเนื่อง อะไรเอ่ยที่ควรเกิดก่อนแล้วมีอีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดเข้ามาแทรก มันน่าจะเป็นเราขับรถอยู่ถูกไหมคะ แล้วเราก็ได้ไปเห็นสายรุ้งเนาะ เพราะฉะนั้นค่ะ อะไรที่มันเกิดต่อเนื่องให้เราใช้อะไรนะ was were บวก verb ing เพราะฉะนั้นตรงขับรถจะต้องเป็นตรงนี้ค่ะ I was driving แล้วบังเอิญเห็น แล้วไปเห็นสายรุ้งค่ะ ใช้ saw เนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะตอบข้อ D นั่นเองค่ะ จริงๆ มีอีกเทคนิคหนึ่งด้วยนะคะ ก็คือถ้าเกิดเป็นเรื่อง past con กับ past sim โดยส่วนมากนะคะ ถ้าเกิดเป็น while ขึ้นเนี่ย มันจะเป็นในขณะที่เนาะคำว่าในขณะที่เนี่ย ส่วนมากเนี่ยเขาจะตามด้วย past con ค่ะ past con ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เทคนิคเล็กๆนะคะ ยังไงอย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ